สวัสดีครับพี่น้อง FC พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีบ่ได้รอช้าเด้อหลังจากที่รัฐบาลไทยออกไปแล้วพี่น้องก็สมหวังกันสู่ผู้สู่คนเพราะว่ารัฐบาลไทยพ่อใจดี ลงไป3คลิป หลุด1เข้า2เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างพี่น้อง นะครับเนาะ พ่อใจดีหลุดผู้เดียวพี่น้อง มีอาจารย์พรชัยกับเจอ้อยที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องมีความสุข กันนะครับ ลงไป3หลุด1เข้า2เข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับอันนี้คือว่าสุดยอดเลยพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์มื้อนี้ลาวพัฒนา7สำนัก7อาจารย์ลงให้ได้ครบทุกสำนักเด้อพี่น้องนะ ครับ เพราะว่าให้พี่ให้น้อง สิได้เอาไปพิจารณากันนะครับจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจนำกันนำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจอ้อยเด้อพี่น้องเด้อนางเอกทางฟ้านางเอกทางช่องพี่น้อง นะครับเพิ่น แนวทางเพิ่นถ้าเพิ่นได้ตั้งใจ นะครับ ถ้าเพิ่นได้ตั้งใจก็คือว่าพลาดยากพี่น้องครับไปใส่วันที่ก่อน วันที่17พี่น้อง นี่แหละครับนางเอกทั้งช่อง พอได้แก้กับเราอยู่เด้ถ้าเราตั้งใจพี่น้อง นะครับของเราเคยสถิติของเรามีอยู่เด้พี่น้อง นะครับ สถิติของเรามีนะครับ เข้ารุดหน่อยรุดหลายปานใดแต่ว่าพ่อใจดีสิเอาแต่ละเดือนพี่น้องผู้ใดสิรุดเดี๋ยวพ่อใจดีสิมาสรุปให้เบิ่งนะครับยอดเข้ายอดหลุด นะครับ ไผเข้าหน่อยเข้าหลายเดี๋ยวมาสรุปให้เบิ่งเนาะ เอาพี่น้องลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ เจ๊อ้อยพี่น้อง แนวทางของเราเก่งนี่พี่น้องเก่งนะครับบ่ขี้ไล่อะพี่น้องบอกตรงนี้บ่ขี้ไล่ นะครับบ่ขี้ไล่ แนวทางของเราก็ถือว่ามาดีพี่น้องมาดีที่สุดด้วยกัน วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเจ๊อ้อยนี่พี่น้อง งามได้มึงงามอยู่เด้ นะครับ7กับ6สวยสวยพี่น้องสวย นะครับพ่อใจดีบอกว่าสวยได้ชุดดีนะแต่ว่าเราสิจับคู่แบบไรเนาะสิสวยบ่สวยก็อยู่กับ เจ๊อ้อยกันแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ อยู่กับเจ๊อ้อยเด้อสวยไม่สวย ชอบไม่ชอบก็อยู่กับ FC ที่ติดตามก็แล้วกัน FC ที่ติดตามเราก็คงสิรู้คงสิทราบกันดีแต่ก่อนเราก็โอ้ พี่น้องเขาก็ โอ้เขาว่าธรรมดากันนี่พี่น้องของเราเนาะ นะครับจนได้เป็นนางเอกทางช่องมาแล้วไปพี่น้องเว้ากันง่ายๆโลด ของเราย้อนหลังมาตั้งแต่ใดมานะครับ ช่วงนี้เราก็บ่ค่อย อันนั้นปานใดก็เลยเอาพยุงไว้ให้ซอยเพราะว่าบ่มีนอกจากปูเขามาพอดีปูออกไปก็ได้หาสำนักของอาจารย์ที่เขามาใหม่นี่พี่น้องแม่งเก่งอีกไปอีกพี่น้องโอ้สุดยอด เพิ่นบ่อยากลงดอกพี่น้องแต่พอใจดีขอไว้เพราะว่าหยังว่าที่คำเว้าคำจาเนาะ แนวทางเนาะเว้า กะเว้าให้เนาะเพิ่นก็ได้ยินเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็มี ไลน์มีหยังเพิ่นก็อ่านเนาะเพิ่นก็อ่านคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็รู้นะครับ ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเพิ่นก็ คำเว้าของคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็บ่อยากให้เว้าบ่อยากให้ว่าเนาะถ้าบ่มักก็ผ่านไปพี่น้องนะครับถ้าชอบจังค่อยเข้ามาเบิ่งเข้ามาพิจารณากันนะครับเนาะบ่อยากให้มีปากมีเสียงบ่อยากให้มีเว้ามีจาเว้าเล็กเว้าน้อยมันบ่เจริญดอกพี่น้องคำเว้าเล็กเว้าน้อยเว้า ให้คนอื่นนะครับผลสะท้อน สิย้อนไปหาเจ้าของนะครับสิบ่มีหมู่มีพวกนะครับ สิบ่มีเพื่อนมีฝูงนะครับ คำเว้าให้ระวังเป็นที่สุดพี่น้องคำเว้านะครับเนาะนะครับ ชอบไม่ชอบอยู่ในใจพี่น้องรักไม่รักอยู่ที่เราอยู่ในการตัดสินใจของเรานะครับเฮาสิเฮ็ดหยังสิทำหยังอยู่ในการตัดสินใจของเฮาเบิดพี่น้องนะครับ พี่น้องมาเบิ่งการจับคู่ของเจ๊อ้อยเนาะ7 2 7 3 7 4 7 6นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ชุดที่2 6 2 6 3 6 4 6 8นี่คือสำหรับแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ จับคู่ให้พี่น้องเซตซับเป็นที่เรียบร้อยอยู่กับพี่กับน้องสี่ตัดสินใจนะครับ เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องครับวันที่17พี่น้อง ตุลา2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างเด้อ7กับ6พี่น้องจับคู่72 73 74 76 62 63 64 68แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้หังขอให้มีพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ